คือรายการเหมือนนักการกุศลน่ะ
กุศล ครับ
ผมช่วยเสี่ยโบ๊ท3ตัวอย่างเอาตัวไหนไปจัดเลย
เลือกเลยชี้เลย
ฟรี
ฟรี
ก็เลยคิดว่าผมตัดสินใจว่าผมไม่รับมวยของทีเด็ด99 ไม่มีคู่ชกคู่ประกบไม่ได้ ถ้าน้าหมายต้องการมวยจากเพชรยินดี ผมยินดี
ถือเป็นเรื่องวุ่นๆของ Khaomuay ชื่อดังแล้วกันครับ Khaomuay ทีเด็ด99ครับแล้วก็เจ้าของค่ายคือเฮียตีสรศักดิ์แต้ตั้งออกมาโพสต์ระบายนู่นนี่นั่นบอกว่าผมรักนะสมหมายบอกว่าผมจะส่งมวยไปชกที่เพชรยินดีบ้างทั้งที่ก่อนหน้านี้เพชรยินดีก็ประกาศว่าจะไม่เอานักชกจากทีเด็ด99นะครับเพราะว่ามีปัญหาคือแกบอกแกก็ไม่ได้มีปัญหากับนักมวยอะไรนะครับเพียงแต่ว่าจัดทีเด็ด99ตอนไหนแล้วมันมีปัญหาถือว่าเป็น ใช้คำว่าเป็นตัวที่ไม่ดีสำหรับศึกของเขานะครับซึ่งข่าวที่บอกว่าเฮียตีจะไปก็เพจกำปั้นหุ้มนวมที่เราขึ้นให้ดูแหละครับบอกว่าเฮียตีคุยกับเสี่ยเนาแล้วซึ่งความจริงเป็นยังไงเสี่ยโบ๊ทก็ออกมาบอกเหมือนกันคือเฮียตีไปคุยกับเสี่ยเนาจริงๆนะครับคุยกับเสี่ยเนาแล้วว่าจะเอานักชกเนี่ยไปชกกับศึกเพชรยินดีนะครับหลังจากนั้นเสี่ยโบ๊ทก็ออกมาไลฟ์สดครับ บอกว่ามันเป็นยังไงกันแน่คือเสี่ยโบ๊ทก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่เอาทีเด็ด99เข้ามาชกแต่หากทางศึกฝั่งนั้นน่ะขาดมวย ก็ยินดีส่งมวยของเพชรยินดีไปช่วยศึกนั้นเพียงแค่ถ้าเฮียตีจะมาร่วมด้วยเนี่ยเขายังไม่เอาอยู่ซึ่งเฮียตีเองก็มีคลิปนะครับที่พี่ออส KO นะครับนี่เป็นการรายงานข่าวจากพี่ออส KO ด้วยนะครับเพจของออส KO นะครับพี่ออสก็ออกมาโพสต์คลิปเฮียตีบุกเพชรยินดีบ้างระหว่างที่เขากำลังประกบมวยนะครับในวันที่เขาจะประกบมวยศึกใจเนาะแล้วก็เฮียตีก็ไปในนั้นก็ไปบอกอยู่ผมจะให้มวยฟรี3ตัวเลยที่ราชดำเนินถึงเข้าได้หรือเข้าไม่ได้ก็ตามเอาไปจัดฟรีช่วยกันนะครับเพราะว่าทางเพชรยินดีมีโปรเจกต์ที่จะจัดมวยไม่ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับเป็นมวยที่ต้องเข้าไปดูในเวทีอย่างเดียวนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็มันแตกหักจริงไหมดูทรงแล้วก็อาจจะไม่ได้แตกหักจริงๆกับทางส.สมหมายนะครับคือก่อนหน้านั้นผมเห็นรายชื่อแล้วเหมือนเฮียตีบอกว่าจะขายนักมวยให้ทีเด็ดให้สมหมายหมดแล้วแต่ตอนนั้นอาจจะเป็นการขายแบบเฟกๆหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าถ้าแบบขายจริงๆแล้วนะครับบอกว่าขาย13ล้านที่เราออกข่าวไปก่อนหน้านี้เนาะ คือถ้าหากขายกันจริงๆแล้วนักมวยก็ควรจะย้ายไปอยู่กับกลุ่มพลังใหม่หมดใช่ไหมครับแต่นี่ที่กลุ่มพลังใหม่เรียกกลับไปก็มีแค่นักชกที่ฝากซ้อมเท่านั้นซึ่งก็คือพวกยอดเหล็กเพชรอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งยอดเหล็กเพชรก็เป็นมวยฝากซ้อมของศึกพลังใหม่ซึ่งเอามาซ้อมกับที99นะครับก็ถือว่า มันยังไงเรื่องนี้นะครับก็ยังยืนยันคำเดิมอยู่ว่าไม่เอาเฮียตีนะครับไม่เอาเฮียตี ก็ไม่ได้ผิดใจรายการนะครับแค่ไม่จัดแค่นั้นเองซึ่งเอาตามจริงผมว่าหลายคนก็คงงงแหละแล้วสรุปเฮียตีจะไปอยู่กับใคร นักมวยของทีเด็ด99ที่เหลือนะครับจะไปอยู่กับใครจะไปชกศึกไหนซึ่งปัจจุบันแน่นอนก็อาจจะยังอยู่กลุ่มพลังใหม่อยู่หรือเปล่าถ้าให้สรุปเรื่องราวนี้ก็ไม่มีอะไรเฮียตี เหมือนกับบอกว่าอยากจะย้ายศึกไปอยู่เพชรยินดี เข้าไปคุยกับเสี่ยเนาส่วนเสี่ยโบ๊ทก็ออกมาบอกว่าไม่รับมวยทีเด็ด99 แต่ว่าถ้านักมวยของทีเด็ด99 ขาดคู่เอาเพชรยินดีไปประกบได้ในศึกพลังใหม่ แต่ว่ายืนยันไม่รับนะครับวงการมวยเหลือกันแค่นี้รักกันไว้นะครับ ช่วยเหลือเสมอนี่คือสิ่งที่เสี่ยโบ๊ทออกมาบอกแล้วก็ชี้แจงครับ กดติดตามครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆกดติดตามเอาไว้สถานีมวยไทยเจอกันคลิปต่อไปได้เลยครับ